โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับเราอย่าลืมว่าเราจะคลึงทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง100%วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับย้ำว่า YouTube กลับมาเจอกันแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับพักเบรกไปพร้อมกับโปรแกรมลีกเลยนะครับเดี๋ยวลีกกลับมาคืนนี้จัดไปเต็มๆย้ำว่าคลึงลูกหนัง3คลิปต่อวันนะครับ5โมงเช้าคลิปนี้วิเคราะห์3คู่บ่ายโมงเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์และบ่าย3โมงตรงเป็นคลึงเน้นทีมเดียวนะครับทั้งในเพจแล้วก็ YouTube คลึงลูกหนังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกลับมาแล้วครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ฟุตบอลลีกกลับมาเพียบเลยนะครับคลิปแรก3คู่ไล่เรียงตามเวลาครับไปเริ่มที่เวลา6โมงครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวัตฟอร์ดอันดับ15จะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงครับวัตฟอร์ดเนี่ยมี7แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ลีดส์ยูไนเต็ดมา 0-1 นะครับนี่จะเป็นการประเดิมนัดแรกของคลาวดิโอรานิเอรี่กุนซือคนใหม่ครับดีกรีเคยนำเลสเตอร์เนี่ยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับ3แนวรุกเหมือนเดิมครับทอมเคลเวอรี่อิสมาลาซาเอมานูเอลเดนนิสหน้าเป้าเป็นเจาเปโดรนะครับฝั่งของลิเวอร์พูลมี15แต้มครับเกมล่าสุดก่อนทีมชาติเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้มาสุดมัน 2-2 นะครับสภาพทีมอลิซงเบเกอร์และฟาบินโญครับที่เพิ่งเล่นให้กับทีมชาติบราซิลเมื่อเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมานี่บินไปรอที่มาดริดแล้วนะครับรอเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกดังนั้นคืนวันนี้ลงไม่ได้แล้วก็ต้องลุ้นในรายของเตียโก้คันทาร่ากับเดียโก้โชต้านะครับที่เหลือตัวหลักฟานไดมาติปตรงกลางจอแดนเฮนเดอร์สันนาบิเกต้าครับมีโอกาสลงตัวจริง3แนวรุกจะกลับมาเป็นซาร่ามาเน่และฟีมิโน่นะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไป2ฤดูกาลที่แล้วในพรีเมียร์ลีกปรากฏว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ลิเวอร์พูลบุกมาเหนือกว่านะครับต้องดูว่าวัตฟอร์ดจะเข้าข่ายบอลเปลี่ยนโค้ชหรือไม่ครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเองเล่นเยือนฤดูกาลนี้ดีมากๆนะครับถ้าไม่นับเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนี่เคยบุกถล่มนอริชและลีดส์มาแล้ว 3-0 ครับผมยังชอบไปที่ลิเวอร์พูลครับผมมองว่าวัตฟอร์ดปัญหาคือเกมรับเลยครับให้เชียร์ลิเวอร์พูลที่1ประตูย้ำว่า1ประตูนะครับ safe safe เลยครับ1ประตูมีแน่ไปลุ้นประตูที่2ครับขยับไปที่เวลา 2 ทุ่มครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีครับแฟรงก์เฟิร์ตอันดับ13จะเปิดบ้านเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินอันดับ14แฟรงก์เฟิร์ตมี8แต้มชนะนัดแรกด้วยการบุกชนะบาเยิร์นมิวนิกแบบพลิกล็อกมา 2-1 เลยครับ3แนวรุกเหมือนเดิมนะครับยัสเปอร์ลินสตอมซามลาเมอร์แล้วก็ลาเฟลบอเร่นะครับกองหน้าทีมชาติโคลัมเบียฝั่งของแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับมี6แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับไฟรบวกมา 1-2 นะครับมีเควินปรินซ์บัวเต็งมาโกริสเตอร์นะครับเซฟานโยเวติชแล้วก็คริสตอฟปิออนเทคเป็นตัวชูโรงครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะไปกลับเลยนะครับด้วยสกอร์ 3-1 ครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้แฟรงก์เฟิร์ตเหนือกว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยจริงๆออกสตาร์ทได้ฝืดมากนะครับก่อนหน้านี้ยังไม่ชนะเลยครับเพิ่งจะมาชนะนัดแรกในการชนะบาเยิร์นมิวนิกหลังจากเสมอมาถึง5เกมแล้วแพ้มาเกมเดียวในขณะที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ เอาง่ายๆออกสตาร์ทดีครับแต่ว่า 2 นัดหลังสุดแพ้รวดแถมโดนเจาะไปถึง 8 ประตูครับเอาง่ายๆว่าฟอร์มสวนทางกันครับผมมองว่าแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะได้กำลังใจมากทีเดียวในเกมบุกชนะบาเยิร์นนะครับเกมนี้มีลุ้นชนะเกมแรกในบ้านเชียร์ไปที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับปิดท้ายที่เวลา 5 ทุ่มครับไปที่บิ๊กแมตช์ของเกาโชซิราอิตาลีนะครับลาซิโออันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานแชมป์เก่าล่าสุดอยู่อันดับ 3 นะครับลาซิโอ 11 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้โบโลญญามา 0-3 นะครับคือวันนี้ปัญหาคือฟรานเชสโกอาซาบีครับปราการหลังตัวเก่งติดโทษแบนครับหลังจากไปโดนใบแดงจากเกมล่าสุดแล้วก็ต้องลุ้นอะไรของชิโร่อิมโมบิเล่แต่ว่าน่าจะลงได้นะครับ3ตรงกลางครับเซเกมิลินโควิดซาวิดลูคัสเรวาลุยส์อาเบโตแนวรุกฟิลิเป้แอนเดอร์สันเปโดรนะครับรวมไปถึงชิโร่อิมโมบิเล่พร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งอินเตอร์เนี่ย17 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะซาซูโรมา 2-1 นะครับมาเซโลโบรเซวิชนิโคโลบาเลล่านะครับแนวรุกฮาคานชันฮาโนกูอีวานเปริซิตเอดินเชโกก็พร้อมลงเล่นนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยเสมอกัน 1-1 ที่บ้านลาซิโอครับแน่นอนก่อนเกมอินเตอร์ถูกยกให้เหนือกว่าในการบุกมาเยือนชนิดบังคับชนะนะครับอินเตอร์ฟอร์มดีก็จริงครับแต่ว่าลาซิโอเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมากนะครับพวกเขาแพ้ในบ้านหนสุดท้ายในลีกนี้ต้องย้อนไปธันวาคมปีที่แล้วครับเอาง่ายๆว่าเกือบปีครับแล้วอินเตอร์บุกมาเจอลาซิโอ2ฤดูกาลหลังสุดก็ไม่ชนะกลับออกไปนะครับยังชอบไปที่ลาซิโอครับผมมองว่าจะหยุดความร้อนแรงอินเตอร์ได้ด้วยการไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับสรุป3ทีมในคลิปแรกชอบไปที่ลิเวอร์พูลแฟรงก์เฟิร์ตและลาซิโอนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย